มันเห็นไหม เจ็บแห้งปวดแห้งเฮียให้ข้าวออกมีปากเหียข้อ เนาะตายแล้วบ่รู้ไปที่ได้ยา ว่าขยับขยื่นแค่ที่เส้น นี่ เอาก็ใส่ขันติ ความอดทนอดกลั้น มาสู่กันมา พระองค์ก็เอามือออกจากกันแล้ว ว่าจะหยุดแล้ว ก็ระลึกได้แล้ว แค่นี้เรียกว่า เอามา ตั้งสัจจะอธิษฐาน นี่ไง พระองค์มาตั้งสัจจะอธิษฐาน สู้ต่อไปอีก ทำจิตให้หนักแน่นเนื้อแข็งธรณี ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เป็นเด็ดขาด ถ้าไม่ได้ตรัสรู้ นี่ผู้วางเลยว่า แม้เลือดจะแห้งหนังจะแห้งติดกระดูก เหลือตั้งแต่ กระดูกเราก็ไม่รู้ออกจากที่ วิริยะบารมีขันติบารมีเกิดขึ้นแล้ว สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเกิดขึ้นแล้ว ไม่ได้สร้างมาตั้งแต่ชาติเก่าปางก่อน เราเหมือนกัน ต้องเอาไปทำไมล่ะบารมีสิบทัศนะ ท่องไปหาเอง พุทโธภควาติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ในธรรม อยู่45 ปีภควา เป็นผู้จำแนกแจก ธรรมออกสั่งสอนเวไนยสัตว์ สัตว์ที่ว่าพอบอกได้สอนได้ ทางยิ่งเป็นทางบอกเลย คนหูหนวกตาบอดเขาบอกเขา คนมานอนสอนใหญ่เขาบอกเขา บอกให้ผู้พ่อบอกเลย จำแนกแก่บารมี ขึ้นสอนพระควาติ ขึ้นสอนเวไนยสัตว์ เวไนยสัตว์ที่สัตว์ที่พอ บอกได้สอนได้ คนหูหนวกตาบอดบอกสอนเอา มันสอนยาก คนบอกยาก ว่ายาก บอกสอนเอา ฆ่าเพิ่นฆ่ากิน นี่นะเพิ่นมาสอนเรา บารมี10 ทัศ ท่านก็ เอามาสอนให้พวกเรา ใช้ สร้างบารมี จะไปสร้างตอนไหนบารมี นะ ตอนใจขาดแล้วเอง ใจขาดจะไปสร้างบารมีได้ไหม ทานได้ไหมรักษาศีลได้ไหม เนกขัมมะเอาตัวออกจากสิ่ง ทุกข์ที่วุ่นวาย ได้ไหม ปัญญาบารมี วิริยะบารมีจะเพียรตอนไหน พระ ที่ไปทำความเพียรตอนไหน โยมไปทำความเพียรตอนไหนวิริยะบารมี ขันติบารมีอดทนอดกลั้น สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี มันก็คืออุเบกขาบารมี อุเบกขาแปลว่า รู้เฉย เอาก็รู้อยู่ซื่อๆปวดใจเจ็บใจก็รู้อยู่ซื่อๆตาเห็นรูปก็รู้อยู่เฉยๆได้ไหม หูได้ยินเสียงเอารู้อยู่เฉยๆได้ไหม ถึงอุเบกขาบารมีก็เข้าถึงพระนิพพานได้ ใช่ไหม รู้เฉย ไม่ยินดีไม่ยินร้าย จิตไม่เสวยอารมณ์ เวทนาจะเกิดไหมล่ะฮะ เวทนาก็ไม่เกิดจิตไม่เสวยอารมณ์ ให้จิตเสวยอารมณ์ ก็เรียกว่าเวทนา จิตจำอารมณ์ก็เรียกว่าสัญญา จิตนำเอาอารมณ์สัญญาไปประกอบจิตก็เรียกว่าสังขารจิต วิญญาณรู้ให้เกิดแล้วก็ดับขันธ์ห้าทำงาน จิตก็เข้าภวังค์ อารมณ์ใหม่ได้เข้ามา ทางทวาร ใหม่เจ็ด ทางจมูกทางหูทางลิ้นแล้วแต่มันจะไหลเข้ามา จะทำได้ไหมอุเบกขาได้ไหม ฮะ อุเบกขาได้ไหม ฝึกได้ไหม นี่แหละมาฝึกจิต เมื่อฝึกสติ หรือฝึกจิต ก็อันเดียวกันจิตกับสติ เมื่ออายตนะภายนอกภายในพบกัน เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เกิดเวทนาเพื่อไม่ให้เกิดอารมณ์อารมณ์คือเวทนาเพื่อเป็นอารมณ์ ยินดีก็ไม่เอายินร้ายไม่เอาให้มันรู้เฉยๆเหตุเพียงเท่านี้คือพระนิพพาน สิไปหาน้ำผู้ใดพระนิพพานฮะ หากับใครพระนิพพาน ฮะ จะไปค้นหาที่ไหนพระนิพพาน เข้าใจหรือยัง คุ้มดีไหมคุ้มสติตายให้ดู ปุถุชนก็มีตามีหู ส่วนผู้ปฏิบัติพวกเราก็เรียกว่าอริยชน ก็มีตามีหูเหมือนกัน ได้ยินว่าล่ะ ปุถุชนเขาไปยินดียินได้ขึ้นมา ถ้าอริยชน เขาก็รู้เฉย นี่ อุเบกขา มันจะอุเบกขาไป อุเบกขา บารมี สร้างบารมี ถึงอุเบกขาบารมีก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ได้ซื้อน้ำผู้ใดวะ ได้ขอใครไหม ฮะ ตาเห็นรูปอุเบกขาได้ไหม หูได้ยินเสียงอุเบกขาได้ไหม ผู้จะอุเบกขาได้ต้องไปถอดกายไว้เลย ผมเป็นเราไหม ขนเป็นเราไหม เนื้อหนังเอ็นกระดูกเป็นเราไหม รวมกันเป็นกาย กายเป็นเราไหม ถอดอยู่นี่มันมือมันขึ้น มันนั่งเอเต้อยู่นี่ไง มั่งแล้วมั่งอีกมั่งเหี้ยน นั่งคนมาเท่านั้นเราเหี้ยนเรียนกายเรียกว่าลูก นั่นเรียนกาย มั่งเหี้ยนเจ้าของเนี่ยหัวจักเหี้ยนมาหรือไง หน้าพอหล่นหล่นมันเนี่ย เรือนกายนี่ ร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนร่างกายเรือนกาย มั่งเหี้ยนออกไป จนรู้เท่าเอาทัน จนเข้าใจ ตัวปัญญาเกิดขึ้น แสงสว่างเกิดขึ้น ความมืดก็หายไป อวิชชาคือความโง่ความหลงคือความมืด ก็หายไปเท่านั้น เมื่ออวิชชาดับ พ้นแล้วมันจะดับไป นั่งสมาธิดับขันธ์ห้าได้ นะ นี่หลงว่าเรามี อยู่ในขันธ์ห้า หลงว่าเราเป็นขันธ์ห้า เมื่อดับขันธ์ห้าได้เรามีเราไหม ฮะ เราเป็นขันธ์ห้าไหมขันธ์ห้ามีในเราไหม ดับขันธ์ห้าได้เห็นพระนิพพาน ว่างเป็นธรรมชาติ พอ จับลมหายใจวิตกวิจารณ์ลงมา วิตกวิจารณ์ดับ ปีติสุขดับ เหลือแต่เอกัคคตารมณ์ เหลือแต่อุเบกขา นี่อุเบกขา อุเบกขาสัมโพชฌงค์ นี่ ให้อยู่ในอารมณ์อุเบกขา นี่แหละตอน ที่หลวงพ่อสอนหลวงตา อยู่ในสมาธิ มันเห็นอย่าง ตอนจิตสงบ นั่นให้เอาอารมณ์นั้น มาตั้งไว้ยืนลงเอาไว้เหมือนพระเอกนางเอกอะไรกัน ยืนลงไว้ เมื่อตาเห็นรูป ได้ยินไหมยัง อุเบกขาเดี๋ยว นะ อสุจิโน สุจิแปลว่าสะอาด ได้ยินไป อสุจิ น้ำเน่าน้ำเหม็น น้ำผู้ให้ไร เรื่องนี้เรียกแต่ขี้เดียด เป็นไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆอย่างนี้แล มันไล่ ของสัตว์ สุจิแปลว่าสะอาด แปลว่า สะอาด อสุจิแปลว่าสกปรก เน่าเหม็น แต่ไม่ออกนะ น้ำไหลออกมา แม่น้ำอสุจิโนไหลออกจากตา จากหูจากปาก ม่านมัน ม่านเรือนอยู่หรือเรือนอยู่เรือนกายอยู่ มีไหมล่ะเราอยู่ในนั้นนะ เป็นเราสักอย่างไหมที่ออกจากกันแล้ว นะ มารวมกันเขาสมมติว่าเรา งูพิบาทมาสมมติ มาคือเอาสมมติ เขาสมมติว่าเราจริงๆมีไหม นะ มันก็ต้องเข้าใจอย่างนี้มาภาวนา ถ้าไม่มีเราอยู่นี่ ตาเห็นรูปเราเห็นไหม นะ ใช่เราเห็นไหม หูได้ยินเสียง ตาเป็นเราไหมหูเป็นเราไหม กายเป็นเราไหม ไล่หาดูอย่างนี้ เนี่ย เพื่อไม่ให้เกิดเวทนา ไม่ให้เกิดอารมณ์ อารมณ์ก็มีอยู่สาม สุขเวทนาทุกขเวทนา อุเบกขาเวทนา เท่านี้ สุขเวทนาก็ยินดีพอใจ เห็นหมู่เห็นพวกเห็นเพื่อนมากก็ดีใจนะ เพื่อนเกิดสุขเวทนา เห็นคนได้ผิดกันเถียงกันบอกว่าผิดกันมาก นางนุ่มนางงอ จงเปียกแปะปัดปัด สั่งหลาย นี่ เรียกว่าทุกขเวทนาเกิดไม่พอใจ อิทธลมอนิจจลม อุเบกขาเวทนา เห็นก็ รู้ไปเฉยๆ อุเบกขาแต่ ตัวนี้แหละคือตัวอวิชชานุสัยตามมองอยู่ ต้องเห็นต้องอธิบายให้ฟัง ให้จิตฟัง เราเห็นใช่ไหม สิ่งที่เห็นมีอยู่ใช่ไหม มีไหม นะ มีหรือไม่มี ก็ถามอย่างนี้ ผู้เห็นมีไหม ผู้รู้ว่าเห็นอันนั้นอันนี้มีไหม มีตัวมีตนมีคนไหม ศูนย์บวกศูนย์อนัตตา มันมีอะไร ทำไมจึงไม่โกรธ เพราะหลงว่าเรามี ทำไมไปโลภเพราะว่าหลงมีอยากได้มาให้เรา มันก็มีในนี้ ถ้าอุเบกขาเวทนาเกิดก็ความยินดีลึกๆตามนอนอยู่ เขาเรียกว่า อวิชชานุสัยตามนอน อวิชชานุสัยตามนอน ถ้าสุขเวทนาเกิดก็ราคานุสัยตามนอน ถ้า ทุกขะ อะไร สุขเวทนาทุกขเวทนาเกิด ก็ปฏิฆานุสัยตามนอน ท่านเรียกว่ากามาสวะ นี่ราคานุสัย ความยินดีพอใจในกามคุณห้า เรียกว่าราคานุสัยตามนอนหรือกามาสวะเพราะนี่ มันจะกามาสวะเลยว่านะ อาสวะคือกาม กิเลสคือกามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ กามคุณห้า กามาสวะเกิด ถ้ายินดี หรือราคานุสัยตามนองหรือกามาสวะ เท่านี้ ไล่หาอยู่8 ปีเห็นมันมวย ถ้าทุกขเวทนาเกิด ความไม่ยินดีไม่พอใจอนิจฐานอารมณ์ไม่จอยอารมณ์ไม่ดี ก็เรียกว่า ปฏิฆานุสัย เท่านี้ ความโลภความโกรธ ก็มีเรื่อง กามาสวะ กา มาสวะ สุขเวทนาเกิดก่อน กามา สวะก็เกิด ทุกขเวทนาเกิด ก็ภวาสวะ ถ้ารู้อยู่เฉยๆอทุกขมสุขเวทนา เกิดก็ อวิชชาสวะ อวิชชานุสัย ตามนองอยู่ในใจ ฉะนั้น ปุถุชนมันก็มีแบบนี้ ถ้าเป็นพระอริยะ นะ ยินดีไหม ยินร้ายไหม เมื่อผัสสะเกิด สำคัญตน ไหม หลงไหม มันมีอะไรนี่ นี่แหละพระนิพพานจะไปค้นหาเอาที่ไหน กามคุณห้า กามาสวะ ราคานิสัยก็อันเดียวกัน เราไม่รู้จักกามาสวะคืออะไร นี่ ต้องรู้จัก อาสวะ โน้นอาสวะคือหยัง ต้องรู้จักอาสวะ ได้ยินบ่อาสวะคือหยังเหตุเกิดอาสวะ เมื่อ พระอรหันต์ ความดับอาสวะ แนวทางปฏิบัติเพื่อดับอาสวะ มันบ่แม่นของใคร ท่านไปเห็นแล้วก็ง่ายง่าย ว่าโอ้ พี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหา มันสิหูมันสิบ่ มันสิ หูมันสิเข้าใจ อาสวะเกิด เพราะอะไร ฮะ มันก็มีเท่านี้ คันกูว่ามีมันจะเกิดหลงว่าเรามี อวิชชา เกิด อาสวะจึงเกิด อวิชชาดับ อาสวะจะเกิดได้ไหม มันมีเท่านี้ในพระนิพพาน นะ ตายจริงเรื่อยๆในพวกนี้ผู้อาจารย์บอกท่าน อาสวะเกิดเพราะ อวิชชา คันว่าหลงว่าเรามี อวิชชาหลงว่าเรามี มันเป็นอาสวะเพราะว่าหลง ใช่ไหม หลงว่าเรามีหลงว่าเราเห็นแล้ว นี่อวิชชาเกิด อาสวะก็เกิด ความโลภความโกรธก็เกิด กิเลสก็เกิดอาสวะดับ ความโลภความโกรธ เกิดไหมล่ะ ฮะ เกิดได้บ่ มันก็มีเรื่องนี้ภายในบ้านนะ ที่นี้ไปฟังอยู่ทางไหนก็ไปโลดไปบอกเงินไม่เจ้าหรอก บอกให้ทักเรา ที่ไปฟังพระส่วนในเทศพระไปเทศ รู้จักอาสวะ ต้องรู้จักอาสวะเหตุเกิดอาสวะ ความดับอาสวะแนวทางปฏิบัติ เพื่ออาสวะ ก็พูดไม่ได้หรอกรู้จักอริยสัจสี่นั่นเอง แต่ยิ่งไป ทุกข์ เนี่ย ขันธ์ห้า เกิดดับ ตายให้ลูกไม่ได้ยินเสียงทุกข์เกิดดับ สมุทัย นี่อยู่เฉยอาสวะอันนี้ตายให้ลูกไม่ได้ยินเสียง ทุกข์ สมุทัย สมมุติ ขันธ์ห้า สมมุติทั้งหลายย่อลงมาอยู่ขันธ์ห้า ถ้าใจมาหลงขันธ์ห้ามายึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าลงไป ก็เรียกว่าสมุทัย เหตุเกิดแห่งทุกข์เท่านี้ มันอยู่ไกลกว่าที่นี้ เป็นพระโสดาบันได้หรือยัง นะ ละสักกายทิฏฐิได้หรือยัง นี่พื้นฐาน จะไปสู่พระนิพพานต้องละสักกายทิฏฐินี้ได้ รู้จักอาสวะ เหตุเกิดอาสวะความดับอาสวะ อาสวะคือกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ อาสวะขยญาณ ได้ยินไป ผู้ที่เข้าไปถึง ได้ญาณอาสวะขยญาณ จึงได้เป็นพระอรหันต์ และลึกสัตว์หนหลังรู้นั่นนี่ มันเป็นญาณโลกี คนธรรมดาสามัญก็ทำได้ ส่วนอาสวัคยญาณได้แต่พระอรหันต์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า พูดมานี่ เป็นทาง ลุยทางให้พวกเรา ดำเนินเดินตาม ต้องไปศึกษา พิจารณาแล้วพิจารณา จนรู้แจ้งเห็นจริง จึงถึงอุเบกขา ตาเห็นรูปจึงถึงอุเบกขาหูได้ยินเสียงอุเบกขา จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสอุเบกขา เหตุเพียงเท่านี้คือพระนิพพานได้ยินไหมล่ะทีนี้ เนี่ย ยุไก่ว่าไง นะแค่เอื้อม หรือเอื้อมถึงแล้ว ฮะ โอ้ย เห็นแม่ว่าถึงแม่มันยังสงสัยเป็น เอื้อมถึงแล้วมัน สำเร็จเป็นพระอรหันต์ มันมีเท่านี้ พระองค์จึงตรัสเอาไว้ ต้องฝึกสติฝึกจิต เมื่อ เนี่ย ได้ยินไหม ง่ายไหมล่ะทีนี้ โอ้ยไม่อยากให้ประเทศนี้คนทั่วประเทศฟังเนี่ย นะ เมื่ออายตนะภายนอก ภายในกระทบกัน เพื่อเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา เพื่อไม่ให้เกิดเวทนา ไม่ให้จิตเสวยอารมณ์ ให้จิตเสวยอารมณ์เรียกว่าอวิชชา ไปปรุงแต่งผัสสะ จิตก็เสวยอารมณ์เรียกว่าเวทนา จิตมีจิตเดียวเสวยสุขเวทนาเรียกว่า ไม่เสวยสุขก็ทุกข์ ไม่อทุกขมะสุขเวทนามีสามอย่าง ที่มาปฏิบัติเป็นอย่าง เมื่อปีเมื่อเดือน มาเห็นกับเขาเรื่องน้ำตาหลวงพ่อเป็นอย่างนี้นะ มันคุ้มค่าว่าล่ะ มันเทศเขาเทศเข้าใจ ตาให้มีทุกคน หูให้ก็มีทุกคน เฮ็ดยังไงอ่ะเวลามันกระทบกัน รู้เท่าเอาทันไหม ว่าขันธ์ห้าทำงานเฉยๆปฏิจจสมุปบาท กระแส ความโลภความโกรธความหลง จะเกิดขึ้นตรงนี้ กระแสอวิชชา ตัณหาอุปาทานนี้เกิดขึ้นนี้ มันง่ายๆนี่เอง